สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็น dragonball fan-made นะครับไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเป็น dragonball ไอซาก้านะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับตอนที่1นะครับสามารถย้อนไปได้เลยนะครับผมทำ playlist ไว้แล้วนะครับใต้ description นะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าความสนุกความมันมีเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเราไปรับชมกันต่อเลย เหตุการณ์ถูกเริ่มต้นขึ้นที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นเบจิต้าเขากำลังฝึกฝนอย่างหนักในห้องแรงโน้มถ่วง และเขากำลังเป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 ดูเหมือนว่าตอนนี้เบจิต้าเขาจะสามารถใช้ super ไซย่าขั้นที่ 3 ได้อย่างดีเลยล่ะครับ ในที่สุดฉันก็สามารถแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 3 ได้คล่องแคล่วแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเถอะ super ไซย่าขั้นที่ 4 ฉันจะต้องฝึกฝนให้มันเพิ่มขึ้นมากอีกสินะ แต่มันก็น่าหงุดหงิดเหมือนกัน การแปลงร่างเป็น super ไซย่าขั้นที่ 4 ฉันจำเป็นต้องมีหางอยู่ ฉันเป็นถึงเจ้าชายชาวไซย่าผู้ที่มีพรสวรรค์ แต่ฉันจะต้องมาพึ่งไอเทมบ้าๆนี้หรือไง แต่ฉันจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ให้ได้ แกเองก็เช่นกันสินะ เจ้าคาคารอตเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่บลูมานะครับที่กำลังกลุ้มใจและกำลังปรึกษาจีจี้อยู่ ตอนนี้ฉันได้แต่หวังให้เบจิต้าเลิกฝึกบ้าๆนั้นสักที เบจิต้าเขาอายุตั้ง 60 แล้วนะ แต่เขายังฝึกฝนเป็นบ้าเป็นหลังแบบนี้ ชาวไซย่าไม่คิดจะหยุดการต่อสู้เลยหรือไง ของเธอเนี่ยยังดีนะที่เบจิต้าเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ให้เธอได้เห็น แต่ของฉันเนี่ยโกคูเขาตายไปแล้ว โกคูเองตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พวกเราไม่เคยได้ยินข่าวเขาอีกเลย ตั้งแต่เขาตายไป อะไรกันเจ้าโกคูไม่เคยกลับมาที่บ้านเลยหรือไง ตั้งแต่ไปกับเทพเจ้ามังกร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นบ้าอะไรไม่คิดจะกลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียเลย ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเมียเมียทั้งสองคนนะครับจะรู้สึกกลุ้มใจนะครับกับบรรดาสามีของเธอนะครับที่เป็นชาวเซย่าที่ไม่สนใจครอบครัวเลยเบจิต้าที่เหนื่อยล้าจากการฝึกฝนนะครับเขานะครับกำลังจะไปหาอะไรกินนะครับแต่ดูเหมือนว่าเขานะครับได้พบกับลูกสาวของเขาที่กำลังเดินมาพอดีก็คือบลาจัง คุณพ่อฝึกอีกแล้วเหรอคะทำไมกลิ่นตัวคุณพ่อแปลกๆจัง อย่าบอกนะคะว่าคุณพ่อแอบเล่นสมุนไพรอีกแล้วเขาเอาไว้สำหรับการแพทย์นะคะ คุณพ่อ คุณพ่อเอามาเล่นเองแบบนี้มันไม่ดีเลยนะคะ บาจังนั่นไม่ใช่กลิ่นสมุนไพรแต่มันกลิ่นตัวพ่อเอง เหตุการณ์ถูกตัดไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งโกเทนนะครับดูเหมือนว่าเขาจะกลุ้มใจบางอย่างอยู่และทรังนะครับได้บินมาหาเขาพอดีอ้าวทรังนายมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวสิโกเทนนายเรียกทรังเฉยๆได้ยังไง ฉันเป็นประธานบริษัทที่นายทำงานอยู่นะ ยังไงก็เถอะนายมาทำอะไรที่นี่ อู้งานหรอไง ฉันแค่มาพักนิดหน่อยเองทรังนายนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะขี้เกียจเหมือนเดิม โดยตอนนี้โกเทนกับทรังนะครับเขาอยู่ในวัยทำงานแล้ว โดยทรังเป็นประธานบริษัทแคปซูลคอร์ปอเรชั่นส่วนโกเทนนะครับก็ทำงานในบริษัทของทรังนะครับซึ่งโกเทนตอนนี้เขาได้แต่งงานแล้วนะครับโดยการที่เขาได้แต่งงานเป็นเพราะทรังเนี่ยได้ช่วยเขานะครับในการให้เขาเนี่ยมาอยู่บริษัทแคปซูลคอร์ปอเรชั่น ซึ่งมันเป็นบริษัทนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกดราก้อนบอลนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบริษัทมันใหญ่ขนาดนี้นะครับจึงทำให้นะครับพ่อตายอมยกลูกสาวให้ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยอยู่นั่นเองนะครับอยู่ดีๆนะครับภรรยาของโกเทนนะครับได้โทรมาและแจ้งข่าวนะครับว่าเธอท้องนะครับจึงทำให้โกเทนนะครับดีใจเป็นอย่างมากเลย และเขานะครับก็เลยกลับไปทำงานนะครับเพราะเขารู้สึกว่าเขามีแรงกระตุ้นในการทำงานแล้ว เหตุการณ์ถูกตัดไปที่โกฮังนะครับตอนนี้โกฮังนะครับเขากำลังทำงานวิจัยบางอย่างอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไป อะไรกันพลังนี้มันมีอะไรบางอย่างกำลังเข้าใกล้โลก ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วละซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไม่ใช่แค่โกฮังเท่านั้นที่รับรู้นะครับถึงพลังมหาศาลที่กำลังมุ่งหน้ามาที่โลก แต่ทุกคนนะครับที่เป็นนักรบพวกเขาสามารถสัมผัสพลังมหาศาลนั้นได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพลังมหาศาลนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นไอซ์ลูกชายของฟรีเซอร์กำลังมุ่งหน้ามาถึงโลกแล้วล่ะครับ นี่สินะดาวโลกดาวที่เจ้าซุนโกคูอาศัยอยู่ข้าอยากจะรู้จริงๆ ว่าเจ้านั่นเนี่ยมันจะแข็งแกร่งสมคำล่ำลือหรือเปล่า โกฮังเมื่อเขาสัมผัสพลังชั่วร้ายได้เขารีบมุ่งหน้าไปเพราะเขารู้สึกว่าเหตุการณ์จะต้องไม่ดีอย่างแน่นอนปี๊บปี๊บท่านไอครับ ตอนนี้พวกเรามาถึงที่โลกแล้วครับ ท่านไอพวกเราจะเอายังไงดี ทางด้านผู้เบจิต้านะครับเมื่อเขารับรู้ถึงพลังที่มหาศาลนะครับและก็ชั่วร้ายได้นะครับเขาจึงมุ่งหน้ามาที่สถานที่นะครับที่เขาคิดว่าพวกนั้นจะลงจอด แต่ทรังนะครับเขาเหลือบไปเห็นปังจังนะครับดันมาสถานที่นี้ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าระดับการต่อสู้นี้คงไม่เหมาะกับปังจังสักเท่าไหร่ นี่ปังเธอมาทำไมที่นี่ ก็ฉันสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลยังไงล่ะทรัง เธอจะบ้าหรือเปล่าที่นี่มันอันตรายเกินไป เธอรีบกลับบ้านไปก่อน ไม่มีทาง ฉันก็เป็นชาวไซย่าเหมือนพวกเธอนะ ฉันจะต้องได้สู้สิ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกคนนะครับจะมาสมทบกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอูบุเอยโกฮังเอยนะครับหรือพวกเบจิต้าและทันใดนั่นเองนะครับยานอวกาศของไอซ์นะครับได้ลงมาที่โลกแล้วโกฮังเมื่อเห็นยานอวกาศของไอซ์นะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่ายานลำนี้เป็นยานของฟรีเซอร์ ฉันก็เห็นยานลำนั้นมาก่อนมันเป็นยานของพวกฟรีเซอร์เบจิต้าจึงรีบตอบกลับไปหาโกฮัง อะไรกันแกจะบอกว่าฟรีเซอร์งั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกเจ้านี่มีพลังมหาศาลมากกว่าคนอื่นๆเลย มากกว่าฟรีเซอร์ด้วย ยังไงก็ตามทีพวกแกรีบไปที่นั่นก่อนเถอะก่อนจะเกิดเรื่องที่มันใหญ่ไปกว่านี้ โอ้ นี่นะเหรอโลกไม่เลวเลยนี่หว่า เอาล่ะพวกแกจงออกไปตามหาเจ้าซุนโกคูซะข้าจะได้จัดการมันในตอนนี้เลย แต่ทันใดนั้นเองเหล่าบรรดาลูกน้องของไอซ์นะครับได้สัมผัสพลังทั้ง 6 ดวงนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นพลังนะครับของพวกเบจิต้านั่นเอง พวกแกเป็นใครกันใช่เจ้าซุนโกคูหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนสินั่นเป็นคำถามที่พวกข้าต้องถามแกมากกว่าว่าแกเป็นใคร แต่ดูเหมือนว่าหนึ่งในบรรดาลูกน้องของไอซ์นะครับจะจำเบจิต้าได้ แก แกมันคนทรยศเบจิต้า แกมาทำไมที่นี่ แกเองเหรอ แกมันก็แค่ลูกสมุนระดับกระจอกของเจ้าฟรีเซอร์นี่หว่า แกน่ะสิมาทำอะไรที่โลกนี้ แกก็ลองมองดูตรงนี้สิ นี่คือราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่เลิศเลอ perfect ทุกอย่างท่านไอลูกชายของท่านฟรีเซอร์ไง แกไม่ต้องบอกข้าก็ได้ หน้าตาเฮยๆแบบนี้ก็มีแต่พวกเจ้าฟรีเซอร์เท่านั้นแหละอาแฮมข้าขอแนะนำตัวหน่อยละกัน ข้ามาที่นี่เพื่อมาจัดการฆ่าคนที่ชื่อว่าซุนโกคู อะไรกัน แกมาที่นี่เพื่อแก้แค้นงั้นเหรอ มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนพ่อของแกเนี่ยเคยถูกลูกชายของฉันฟันเป็นแย้แดดเดียวที่นี่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย อย่าเข้าใจผิดไปหน่อยเลย ข้าไม่ได้มาเพื่อแก้แค้นอะไรพันนั้นหรอก ข้าแค่ต้องการเจอศัตรูที่แข็งแกร่งเท่านั้นเอง จริงเหรอ งั้นแกก็มาถูกที่แล้ว ข้านี่ไง เบจิต้า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ยืนอยู่ตรงหน้าแกแล้วไง แกงั้นเหรอ คนที่แข็งแกร่งที่สุด ใช่แล้วข้าเนี่ยแข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งกว่าเจ้าคาคารอสซะอีก แกมันน่าสนใจดี ขี้โม้ดีมาก แต่ว่าข้าขอดูพลังของแกหน่อยว่าคุ้มค่าในการต่อสู้กับข้าหรือไม่ เบจิต้านะครับเขาพร้อมจะสู้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าโกฮังกับทรังนะครับจะทำการเตือนไว้ แต่เบจิต้านะครับเขาไม่ฟังใดๆทั้งสิ้น พวกแกไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสอดใดๆทั้งสิ้น มันเป็นการสู้ตัวต่อตัวของข้ากับเจ้าบ้านั่น เบจิต้าเขาไม่รอช้า เขารีบเบ่งพลังเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3ทุกคนต่างตกใจเมื่อเห็นเบจิต้าสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ได้เองแล้ว คุณเบจิต้าเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ได้แล้วเหรอ ไม่จริงใช่ไหม พลังมันมหาศาลเหลือเกิน แกพร้อมหรือยัง ไอ้เจ้าแย่ข้าพร้อมเสมอแหละพี่เถิกเบจิต้าเขาไม่รอช้า เขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงต่อยขวาเข้าที่แขนของไอซ์แต่ไอซ์สามารถบล็อกไว้ได้ เจ้าไอซ์มันรีบสวนกลับต่อยขวาเข้าที่หน้าของเบจิต้า เบจิต้าก็สามารถบล็อกได้เช่นกัน เบจิต้าเขาสบโอกาสเขาต่อยซ้ายเข้าที่หน้าของไอซ์อย่างเต็มแรง เจ้าไอซ์มันไม่ยอมน้อยหน้า มันรีบเตะซ้ายเข้าที่คางของเบจิต้าเต็มแรงเช่นกัน ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างสูสียังไม่รู้ผลแพ้ชนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ เบจิต้าสบโอกาสเขารีบยิงพลังใส่ไอซ์เต็มแรง Big Bang Attack Big Bang Attack พุ่งไปด้วยความเร็วสูงและรุนแรง แต่ดูเหมือนว่าเจ้าไอซ์จะสามารถปัดพลังของเบจิต้าไปได้อย่างง่ายดายยอดเยี่ยมแกนี่มันแข็งแกร่งจริงๆด้วย ฉันไม่เคยเจอคนที่แข็งแกร่งแบบนี้มาก่อนเลย ไม่จริงใช่ไหม พลังของเจ้าบ้านั่นแข็งแกร่งกว่าเจ้าฟรีเซอร์ซะอีก เป็นไปไม่ได้ เอาแล้วล่ะครับ พลังของเจ้าไอซ์ดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดาเสียแล้ว เมื่อเบจิต้าเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ในการปะทะกับเจ้าไอซ์นะครับผู้ที่เป็นลูกชายของฟรีเซอร์นะครับดูเหมือนว่าเบจิต้าจะยังไม่สามารถสู้ไอซ์ได้นะครับถึงแม้ว่าร่าง 3 ตอนนี้เบจิต้าจะใช้ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ดีแล้วนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะครับเบจิต้าจะต้องเป็นร่าง 4 เลยหรือเปล่าในการปะทะกับไอซ์นะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับเราก็ต้องมารอรับชมแหละครับว่าเบจิต้าเจ้าชายชาวไซย่านะครับจะสามารถจัดการเจ้าไอซ์ได้หรือเปล่านะครับเป็นการย้ำแค้นนะครับแก่พ่อของเขาหรือไม่เดี๋ยวเรานะครับก็ไปรับชมกันเนาะสำหรับตอนหน้านะครับก็เหมือนเดิมนะครับตอนหน้านะครับมาแน่นอนวันพรุ่งนี้5โมงเย็นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ทราบเนื้อเรื่องแล้วนะครับฝากไว้เลยนะครับอย่า spoil แล้วกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆบางคนนะครับที่ไม่ได้รับชมนะครับเขาจะเสียอรรถรสอย่างมากเลยนะครับเมื่อถูก spoil นะครับอันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านนะครับเขาไม่ได้รับชมจริงๆนะครับเราไป spoil เขาอย่างเงี้ยเขาจะหมดความสนุกและความมันเกิดขึ้นได้นะครับผมเชื่อเลยแหละครับว่าผู้ที่ติดตาม YouTube ช่องผมนะครับโอ้คนดีทุกคนแหละยังไงไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลาคุณกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่ากดแจ้งเตือนนะครับและกดไปคลิกที่ว่าแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับหากคุณไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนนะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมาสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผมด้วยนะเกือบลืมไปเลยนะครับ OverReview ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ